คือวันนี้ผมจะเอาของที่ผมไม่ได้ใช้แล้วในบ้านเนี่ยเอาไปแลกที่ตลาดของมือสองดูว่า
จะได้
เราจะได้อะไรที่เราต้องการกลับมาได้ไหม เนี่ยมันก็มีของหลายอย่างเลยทุกคนที่พวกเราไม่ได้ใช้กันแล้วอันนี้
ผมไม่ได้ใช้
AirPods ที่ผมไม่ได้ใช้แล้วอุ้ยแต่ชอบอันเนี้ย
เอ๊ะเป็นคลาสสิก
iPod เนี่ย iPod โคตรคลาสสิกเลยของผมก็จะมีพวกเนี่ยชุดกันฝนช่วงนี้ฝนตกไงวันนี้ฝนตกก็เลยเดี๋ยวเอาเสื้อกันฝน
iPod อ่า
Supreme ไปหาแลกดูว่าจะได้อะไรกลับมามีไพ่มีที่ตัดเล็บมีดอะไรพวกเนี้ยเนี่ย
นี่ผมก็มีสุพีมก็มีผมมีลูกบอล
เกงคาหาดแบบ custom The Snack
นี่กระเป๋าเบฟใบนี้ครับ
เฮ้ยแต่ปอนมีกระเป๋านั้นผมก็มีอันนี้
เฮ้ยสุพีม
กระเป๋า Supreme ตัวนี้ เนี่ยกระเป๋าเป้ Herschel เนี่ย ไปดูว่าจะได้อะไรเราจะได้เปลี่ยนเป็นอะไรกลับมาบ้างไป
ไม่ได้ใช้ ไป
ตอนนี้เราถึงที่ตึกแดงเป็นที่โด่งดังในเรื่องการขายพวกเสื้อผ้าแฟชั่นมือสองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบของดีๆเยอะอยู่แต่ว่าคือผมก็บอกตรงว่าผมก็ไม่รู้ว่า วันนี้ผมจะได้อะไรบ้างนะ รีบ <laughs> รีบมีอาหารป่ะครับมีอาหารป่ะครับ
ไม่มีค่ะวันนี้
อ๋อไม่มี
ปีค่ะ
มีหรือมีหรือไม่มีฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมครับโอเคครับ อดแดก
ไปเลยค่ะ
ครับผม
ชั้น 5มีไหมครับ
ใช่ค่ะไม่มี
ชั้นไหนมี
วันนี้หนูสอสาง
อ๋อเอาแล้วพี่กินที่ไหนกัน
กินข้าวแล้วก็ทำมาค่ะ
อ๋อทำมาเองวันนี้กินอะไรฮะมีอะไรให้ผมกินไหม
ทำเองค่ะ ไม่มีเลยจ้ะพี่ไปชั้นไหนคะ
ฉันรักเธอนี่
เนี่ย
กวนตีนขมับแม่ง
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปจ้ะ ขอบคุณค่ะพรุ่งนี้มาได้นะคะจ้าขอค่ะ
โอเคได้เลยครับขอบคุณครับเนี่ยโอ้โหเสื้อผ้าเยอะแยะอุ้ยมีนี่ด้วยอิตาลีนะครับ
ลองเข้าไปสวมได้ทุกตัวพี่สองฝั่งที่ร้านเดียวกันนะครับลองดูได้เลย
เฮ้ยร้านพี่สวย
เนี่ยร้านพี่แบบโคตรก๊อตเลย
ลองเข้าไปดูเลยพี่ ข้างบนจะเป็น
ได้
original vintage นะครับการ์ตูนอะไรพวกนี้ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อวงที่เป็น original vintage
อื ม
แต่ก็จะมี feel แบบเนี้ย อันนี้เป็นปี 89 เลยพี่ เป็นตรงยุคเลยนะบอนโจวีหายากมากลายเดียวนี่อันนี้ผมแนะนำพี่อันนี้สวยมากสภาพดีด้วย ACDC
อืม
ใช่สวยมากนี่สวยมากเป็นปี 2000 ต้น
โอ้โห
ลายนี้หายากพี่โคตรเท่ผมขายอยู่ 4,500 พี่ชอบนะเอาไปสิ
เขียนเช่าเลยอ่ะ เขียนเช่าเลยอ่ะ
ชอบเลย
เอางี้พี่ อันเนี้ยที่บ้านผมอ่ะผมไม่ได้ใช้เป็นมีด
อ่า
Supreme
โอเคพี่
พี่พอจะมีอะไรเรามาแลกสิ่งที่แบบ
ได้ เดี๋ยวผมให้พี่แบบเด็ดๆเอาเป็นตัววินเทจแบบเฟียวๆเฟียว
อะไรที่แบบเอ้ยพี่พอจะแบบ โอเคกับมีด Supreme วันนี้
ได้
แล้วพี่เผื่อพี่เอาไว้ขายในนี้ได้ด้วย
พี่ใส่เสื้อไซส์อะไร พี่ใส่เสื้อไซส์อะไร
ผมประมาณ XL
XL ผมใส่ให้
นี่มีด Supreme
พี่จะกล้าใส่ว่าผมไม่รู้นะ
เฮ้ยมาเถอะ
ผมให้พี่เลือกดีกว่าพี่จะดูตัวนี้ก่อนหนึ่งตัว อันนี้เป็นฟลามิงโก้นี้จะไม่ค่อยปั่นเท่าไหร่
อ่า
แค่นี้สวย
ลุงดำ นี่ อันนี้เลยพี่
เฮ้ยกระเจียวโผล่
ใช่ อันนี้คือไข่เล็ด วัยรุ่นไข่เล็ดพี่น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วแต่ก็นั่นแหละพี่เป็นคอนเทนต์
สุดท้ายมันอยู่เหนือราคา
ใช่ครับ
มันอยู่เหนือราคาเฮ้ย
มันอยู่ในราคาพี่
เหมาะกับสไตล์อย่างผม
ใช่
นี่ผมว่าฟลามิงโก้อะเท่
ฟาบิโก้ก็น่ารักเอางี้พี่ผมให้พี่2ตัวอ่ะพี่เอาไปคนละตัวจบเลย
พี่ชอบอันนี้ว่ะ เฮ้ย
ไม่
เอาเลยพี่เอาเลย
ผม
ถือว่าทำคอนเทนต์
งี้ผมต้องเอางี้
ปอนแรกกับพี่เขาด้วย
แล้วโปรโมทร้านผมด้วยนะ
นี่เพราะว่าวันนี้ผมเรามาแลกกัน
นี่ผมเอา ไง
ได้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 
นี่ผมได้สุพีเหมือนกันอ่ะ
ปอนเรา
ได้เอาได้โอเคพี่
ผมนี่สติ๊กเกอร์กับอันนี้
เอาเป็นลูกบอล
โอ้ขอบคุณมาก
ลูกบอล
แลกกันนะพี่เราแลกกัน
ครับ อันนี้เก็บ7 ลูกแล้วผมจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าไหมอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
นี่
โอเค
เฮ้ยเหมาะ
เฮ้ย โอ้โห
ไข่เล็ดวัยรุ่นไข่เล็ด
แล้วก็ฝากนิดนึงพี่ใครมีเสื้อวินเทจอย่างเงี้ยเอามา trade มาแลกมาขายผมก็ได้
เฮ้ยได้เลย
เอาจริงเหรอเทรดได้เหรอ
รับซื้อใช่ครับรับซื้อ
เทก็ได้
พี่
คุยราคากันได้ถ้าผมพอใจผมสามารถจบให้ได้
เอ้ย ชื่อร้านอะไรพี่
เพจผมชื่อล็อกที่วินเทจครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงให้พี่
เฮ้ยผมใส่ไปเลยผมใส่เลย
ได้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 แล้วผมต้องอมลูกบอลไปเลยออกไม่ต้องใช่
ผมใส่เลย ครับ
ไม่ต้อง
ไหม ว่างๆมานะพี่
ได้วัยรุ่นผ้าบาง
เดี๋ยวขายผมก็ไม่เคยดูนะพี่ผมเอามาฝากขายได้
ดีมากครับพี่ชอบมาก
เป็นไงพี่โอเคนะ
โอเคเฉียบ
อย่าลืมแล้วพี่มาร้านผมได้มันมีเนี่ยพวกการ์ตูนมีหนังมีทุกอย่างเลยพี่
เขาชอบมาตึกแดง
หรือพี่มีอะไรแลก AirPods ผมอีกปะล่ะ
เอาใจเย็นพี่ไม่เอาแล้วไม่แลกแล้วโอ้โหตกจัด
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
ปีหนึ่ง
มันคือความพึงพอใจ ผมก็ happy เอ้ยเสื้อมันก็
ผมก็ happy
เสื้อฮะพี่ก็ happy นะ ผมขอดูอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
แต่อันนี้ก็มีตำหนิอีก
อ๋อขอดูนะฮะ
เนี่ยครับได้โซ่มันดันพี่แล้วก็ปีกมันหักแต่ว่าวินเทจครับอันนี้วินเทจ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ลองดูใบนี้ไหมครับพี่
ได้ครับพี่
อันนี้ฮาวาย 90
ครับ
ผมเคยดูช่องพวกพี่นะครับที่
จริงเหรอพี่
พี่ครับ
ชื่อจีโน่ครับพี่ปอนใช่ไหมครับ
ครับพี่
ผมอยากถามพี่เหมือนกันว่า
ครับ
อันเนี้ยพี่ ถ้าจะแลกเปลี่ยนพี่มีอะไรจะมาแลกไหมกับ iPod ในร้านพี่อะไรก็ได้ในร้านพี่
มันยังใช้งานได้ไหมพี่
ใช้ได้แต่ต้องหาเสียบชาร์จนะพี่
ขอดูหนะครับ
ดูว่าถ้าเป็นพวกเสื้อหรืออะไรอย่างงี้พี่มีไหม
ถ้าเป็นเสื้อก็พี่ลองดูก็ได้ครับ
งี้ผมขอดูก่อนถ้ายังไม่ถูกใจผมยังไม่แลกโอเคไหม
ได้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 ครับ
เอ้ยซิมสันปะ จริงแต่เขียวไม่ชอบแต่สีขาวเรามีแล้วไงฮะ นี่ คู ขอบคุณครับพี่งี้เดี๋ยวขอเดินดูกันนะครับ
ครับยินดีครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
คือกูไม่อยากเอาพวกเสื้อพวกอะไรเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวพวกมึงไม่แอบขึ้นบ้านกูแล้วไปขโมยอีก พี่มีตัวไหนให้ผมหน้าโดนบ้างไหมครับ
เลเกอร์ไหมครับ
ผมอยากดูของเด็ดๆแล้วแบบเรามาแลกของกันไหมพี่
แลกของ
ผมมีกระเป๋า Supreme มีกระเป๋า Herschel มี AirPods อะไรพวกเนี้ยพี่มีอะไรแบบเจ๋งๆมาแลกกันไหมแล้วเอาที่แบบพี่ happy อ่ะ
ต้องดูว่าตัวไหนที่เราชอบด้วยไง
แล้วตัวผมว่าผมชอบตัวนี้
ชอบตัวนี้เหรอลองสวมดูก่อนไหม
ได้XL เฮ้ย
เฮ้ยที่เลยพอดีเป๊ะเข้าข้อพี่อะ แต่มันดูแน่นๆนะ
ไม่แน่นเป็นสไตล์
เฮ้ยพอใจมันอยากได้อะไรก็ มันใส่ได้
Billionaire Boy เดี๋ยวผมเอาของผมให้พี่ดูก่อนผมมีไพ่ Supreme มีกระเป๋านี่เหมือนมือหนึ่งเลยพี่แล้วก็ นี่ AirPods แหละแล้วก็กระเป๋าใบนี้พี่เอาที่พี่ happy นะครับ
แลกกับกระเป๋าทุกทีมก็ได้
มีหมดเลยพี่อันนี้โอ้โหเป็นตัวนี่ด้วยนะ collab ด้วยนะผมมี Carhartt custom มีเสื้อกันฝน Supreme
พี่เอาใบนี้ กับใบนี้
ไปพี่ลุยโอเคนะพี่พี่ happy นะ
แล้วน้อง happy ไหมล่ะ
ผม happy นะพี่ happy
โอเคได้
โอเคเพราะว่าไอ้พวกนี้มันอยู่บ้านผมมันแบบ
ไม่ได้ใช้
ใช่ใช่ผมเลยแบบถ้าแบบพี่เอาไปต่อยอดราคาได้ไปขายต่อได้อะไรเงี้ย
ได้
เรา happy ร่วมกันเพราะอันนี้ถ้าเอาไปผมก็ได้ใช้
โอเค
โอเคขอบคุณครับนี่เราดิวโอเคนี่สองใบนี้
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
แลกกับเสื้อตัวนี้
แลกกับเสื้อตัวนี้ โอเค ได้ครับรับมอบครับรับมอบครับ
โอเค รับมอบ
นี่
ขอบคุณครับ
สองใบ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับร้านที่พี่ด้วยนะ
ได้ครับตรงไหนครับพี่พี่บอกเลย
อยู่ตึกแดงชั้น3ครับห้อง 3B155
โอเค
ครับใครสนใจพวกสปอร์ตกีฬาแวะมาดูได้
เปิดวันไหนบ้างฮะ
เปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับขอบคุณครับ
มาเยอะๆมาเยอะๆโอเค เรียบร้อย ได้หนึ่งตัว
ไม่ของพี่แม่งของพี่เจอในสิ่งที่ถูกใจไง
ฮะ เป็นสิ่งที่ไอ้นี่น่ะเอาจริงมันใส่ได้ชุดนี้ก็ใส่ได้นะ
อ่ะชุดนี้ทั้งชุดเลยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวพวกมึงก็เอาไปขายตัวละ300
ถ้าร้านเปิดเยอะๆน่าจะสนุกมาก
อันนี้ร้านปิดเยอะแต่ก็ได้ของประมาณนึงนะ
ๆอ่ะได้ของประมาณนึง
ปอนได้หนึ่งอย่าง
ผมได้หนึ่งอย่าง
พี่ได้หนึ่งอย่างแรกกับหลายอย่างของพี่แต่ก็ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่ามันจะคุ้มไหมไม่คุ้มไหมอะไรยังไงเพราะสุดท้ายแล้ว
เราไม่ได้ใช้อยู่ดี
ของมันควรไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ แค่นั้นเองในความคิดของเรา
อืม
ถ้าเราไปแลกเปลี่ยน เขาก็จะได้ของเขา แต่ถ้าเธอไม่ยอมแลก แปลว่า ฉันแลกเปลี่ยนกับมัน
ประมาณ36ครับ34 36ประมาณนั้นนะครับ
อันนี้เป็นรีเป็น
โอ้ยขามา
งาน USA แล้วก็มีไอ้นี่อีกตัวหนึ่งมีไอ้ Replay
นี่ขามาเหมือนกันเฮ้ยอันนี้สวยว่ะ
อันนี้ Replay เนี่ยมีสามตัวเนี่ยว่าน่าจะใช้ได้ อันนี้ดีเซลอันนั้นก็ดีเซล
ผมขอลองหน่อยนะครับ
ได้
ถ้าผมเอาของมาแลกกางเกงตัวนี้ได้ไหมครับ
คืออะไร
เป็นกางเกงเหมือนกันครับ มันเป็นกางเกงคาหาดครับ ที่เป็นงาน custom ที่ผมทำขึ้นมาเอง
โอ้ ไม่
ไม่ได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่ใช่คนละแนวกัน
คนละแนวใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมไปแลกแจ็คเก็ตมา
โอ้ ไหนดูแจ็คเก็ตหน่อยดิไหนดูแจ็คเก็ต
อืม
อ๋อคนนี้มันเป็นงานใหม่
ใช่ใช่ของ Billionaire Boy ใช่ครับ
พวกนี้งานใหม่ผ้ามันสู้อันนี้มันไปจับเดี๋ยวไปคนละอย่างอย่างนั้นนะงานเก่า
อ๋อ นุ่มกว่าฮะ ใช่ครับหรือค่าหาผมแลกกับเสื้อลายๆอย่างนี้ได้ไหมฮะ อ๋อ มีโอกาสมีโอกาส
ตัวนี้สวย
เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะ
สวยมากพี่ สวยเลยอะใช้คำว่าสวยเลย
มันฮาวายอเมริกา
ตัวนี้ได้ไหมครับ
ได้ถ้าเรานั้นได้
ถ้าอยากหานะฮะนี่
เฮ้ย
ตัวนี้สวยเลย
สวยนะ สวยมาก
ผมจะไม่ถามเรื่องราคาด้วยเพราะว่าสุดท้ายมันคือแบบเฮ้ยเรา
เป็นงาน
happy กับมันพี่ happy นะครับถ้าผมแลกกับตัวนั้น
ได้
โอเค นี่ อันนี้เป็นกางเกง Carhartt ของผมตอนนี้มาอยู่ที่ร้านนี้เรียบร้อย แลกกันกับเสื้อฮาวายตัวนี้อันนี้เป็นเสื้อฮาวายของอเมริกาครับ Made in Hawaii เลยนะ
แต่ตัวนี้สีสวยมาก
สีสวยสีสวยสีสวยไว้ใส่ไปทะเลโอ้ขอบคุณนะครับพี่ happy นะครับ
happy ครับ
happy ครับพี่ happy โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยตอนนี้ของผมเหลือในส่วนที่เป็น AirPods แต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ซีเรียสมันก็ยังอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวครั้งหน้า
EP ไง EP
เป็นอันนี้ลองทำมาลองเช็คก่อนเพื่อนๆชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้ไหมการที่เรามีของอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับเรามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เราก็มาหาวิธีการที่ทำให้แบบ
มาหา เทรดให้ไปเกิดประโยชน์
และเป็นความพึงพอใจของทุกๆฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย EP นี้อาจจะแบบของอาจจะไม่โดนปอน
ยังไม่โดนยังไม่โดน
แต่ไม่เป็นไรกดแชร์ออกไปเยอะๆกดไลค์ให้เราด้วยเพื่อเราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเพื่อนชอบไหมและครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนแล้วจะเอาของอะไรไปแลกกับพี่ๆเพื่อนๆของพวกเราอีกก็รอติดตามไปด้วยนะจ๊ะ ไปเจอกันคลิปหน้า
เดินครับ
รุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่ snack ของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่คนวิ่งไอ้เช็คครบโคตรเท่คนวิ่งไอ้เช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่ snack ของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่คนวิ่งไอ้เช็คครบ